เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง หมุนเข็มเวลากลับไปซีซั่น สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ที่ลิเวอร์พูลสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองหลังรอคอยมาอย่างยาวนาน สามสิบ ปี จริงๆ แล้วเส้นทางของพวกเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบต้องฝ่าฟันฟันฝ่าอุปสรรคมากมายก่ายกองทั้งเรื่องคำสบประมาทหรือการต้องเผชิญหน้ากับโรคร้ายโควิด สิบเก้า จนเกือบไปไม่ถึงฝั่งฝัน แต่แล้วพวกเขาก็ทำสำเร็จดังชื่อภาพยนตร์สารคดี The End of Storm เพราะมันเป็นแชมป์ที่ไม่ได้อะไรได้มาง่ายๆ ดังนั้นเราจะไปดูกันนะครับว่าการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกของลิเวอร์พูลพวกเขาต้องผ่านอะไรบ้างมีอะไรที่น่าจดจำเดี๋ยวเราไปย้อนความทรงจำกันครับเริ่มกันที่ช่วงซัมเมอร์ก่อนจะเริ่มต้นซีซั่น สองพันสิบเก้า ลิเวอร์พูลถูกปรามาสว่าไม่ดีพอในการต่อกรลุ้นแชมป์กับเรือใบสีฟ้า เพราะว่าเจอเกนคล็อปตัดสินใจไม่เสริมทัพใครเข้ามาสักคนเดียว จะมีก็เพียงดาวรุ่งอย่างแฮร์รี่เอเลียตกับเซฟบาเดนเบิร์กรวมไปถึงอาเดรียนในทวารตัวสำรอง ผิดกับเรือใบสีฟ้านะครับที่จัดหนักจัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบวิบวิบวับวับทั้งเจ้ากาเซโลโรดรีขณะที่เชลซียังมีมาเตโอโควาซิชเข้ามาแม้กระทั่งแมนยูนะครับปีนั้นก็ไปคว้าตัวผู้เล่นมาเพียบไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กควายแดเนียลเจมส์และอารอนวันบิซาก้าซึ่งณวันนั้นพวกเรายังไม่รู้ว่าทุกคนจะสร้างคอนเทนต์กันได้มากขนาดนี้ นั่นแหละครับด้วยความที่เจอเกนคล็อปไม่ซื้อใครเข้ามาช่วงซัมเมอร์ทำให้เชื่อกันว่าจะยืนระยะไม่ไหวเพราะว่าขุมกำลังของลิเวอร์พูลชั่วโมงนั้นนะครับกำลังแข็งแกร่งสุดๆหากไม่มีใครบาดเจ็บก็คงจะไม่เสียกระบวนอะไรมาก และแล้วหงแดงก็ทำให้เห็นว่าต่อให้ไม่ซื้อใครแต่ผู้เล่นที่มีอยู่มันก็ยอดเยี่ยมอยู่แล้วด้วยการขึ้นครองเป็นจ่าฝูงก่อนจะเติมเต็มด้วยการใช้เงินแค่ราวๆ เจ็ดจุดสองห้า ล้านบาทเอาตัวทาคุมิมินามิโนะเข้ามาจากเรดบูลซาบวกช่วงตลาดเดือนมกราคมคนเดียวเท่านั้นบางทีนะครับทีมที่จะเป็นแชมป์เนี่ยหลายๆโมเมนต์ในหลายๆเกมมันก็เหมือนถูกกำหนดมาไว้แล้ว โดยเฉพาะการพลิกนรกโกงความตายกลับมาเก็บสามแต้มทางทั้งที่ทีมตัวเองควรจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้หรือเก็บได้เพียงหนึ่งคะแนนเท่านั้นแต่กับลิเวอร์พูลในซีซั่นหน้าราวกับว่าถูกขีดเขียนให้เป็นแชมป์เพราะพวกเขาพลิกนรกกลับมาเก็บเพียงสามคะแนนได้อย่างเหลือเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นเกมที่พลิกแซงกลับมาชนะแอสตันวิลล่าแบบโกงความตายสองประตูต่อหนึ่งโดยยิงสองลูกในนาทีที่แปดสิบเจ็ดจากแอนโดโรบาสันและก็ลูกโหม่งประตูชัยของซาดิโอมาเน่นาทีที่เก้าสิบสี่ได้สามคะแนนแบบสุดมันซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีพลิกนรกดับวิลล่าขุนพลลิเวอร์พูลก็แซงเอาชนะสเปอร์ไปสองประตูต่อหนึ่งทั้งที่โดนยิงไปทันทีแรกและก็การเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์ สองหนึ่ง เช่นกันจากจุดโทษช่วงทดเจ็บนาทีสุดท้ายโดยเจมส์มิลเนอร์ซึ่งเห็นไหมล่ะครับว่าเกมเหล่านี้ถ้าไม่พลิกนรกกลับมาไม่รู้ว่ามันจะบั่นทอนกำลังใจมากแค่ไหนซึ่งนักจากวันนั้นนะครับผมก็มีอีกหลายเกมที่พลิกนรกกลับมาเอาชนะคู่แข่งทั้งที่เกือบจะต้องเสมอหรือเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไม่ว่าจะเป็นเกมชนะเวสต์แฮมไป สามสอง ชนะบอร์นมัธ สองหนึ่ง ชนะนอริช หนึ่งศูนย์ หรือจะเป็นแมตช์เฉือนวูไป สองหนึ่ง ซึ่งนัดเหล่านี้นะครับก็เป็นปัจจัยสำคัญที่พาหงแดงขึ้นทะยานเป็นจ่าฝูงนำไปสู่การเข้าใกล้สร้างประวัติศาสตร์ถึงแม้ท้ายสุดจะไม่ใช่แชมป์ไร้พ่ายก็ตามซึ่งนับตั้งแต่หมดยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะครับก็ไม่มีสิ่งใดในโลกมาห้ามให้การแข่งขันฟุตบอลต้องหยุดชะงักหรือต้องเลื่อนวันฟาดแข่งออกไป จนกระทั่งโลกของเราต้องมารู้จักกับเชื้อร้ายมหันตภัยที่ชื่อว่าโควิด สิบเก้า ระบาดหนักไปทั่วโลกเริ่มจากเอเชียลุกลามนำไปยังทวีปยุโรปและแน่นอนแหละครับว่าอังกฤษก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักหน่วงณเวลานั้นลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงแบบโดดๆชนะที่นำหน้าเรือใบสีฟ้าอันดับสองมาถึง ยี่สิบห้า คะแนนกับการแข่งขันที่เหลืออีกเพียงแค่ เก้า นัดต้องการอีก หก แต้มก็จะสิ้นสุดการรอคอยแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ยาวนานถึง สามสิบ ปีแต่ก็เหมือนว่าฟ้าเล่นตลกแหละครับเพราะว่าในวันที่ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มมากขึ้นเป็นทวีคูณรัฐบาลอังกฤษก็ประกาศสั่งล็อกดาวน์ประเทศพร้อมกับสั่งเลื่อนการแข่งขันพรีเมียร์ลีกออกไปตั้งแต่วันที่ สาม มีนาคมซึ่งตอนแรกมีกำหนดคืนสนามประมาณต้นเดือนพฤษภาแต่ทว่าสถานการณ์โควิดนะครับมันรุนแรงแบบไม่หยุดหย่อนจริงๆแฟนบอลหลายคนมีการเรียกร้องซีซั่นนี้เป็นโมฆะกูรูหลายท่านก็แสดงความเห็นต่างๆนานาออกไปแน่นอนแหละครับว่าถ้าพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องโมฆะจะมีเพียงลิเวอร์พูลทีมเดียวเท่านั้นที่ต้องนอนร้องไห้เพราะขนาดกำลังจะคว้าแชมป์ยังมีอุปสรรคแบบที่โลกนี้ไม่เคยเห็นมาขวางกันยิ่งมีเอเรดิบิซีฮอลแลนด์ประกาศโมฆะไปก่อนหน้านี้ทำให้สาวกเดอะคอปเริ่มรู้สึกหนาวๆร้อนๆทันทีแต่อย่างไรก็ตามครับท้ายที่สุดเมื่อเวลาผ่านไปประมาณ สาม เดือนผู้คนเริ่มเรียนรู้การใช้ชีวิตกับโควิด สิบเก้า เริ่มมีการผ่อนปลนมาตรการสุดท้ายรัฐบาลอนุญาตให้พรีเมียร์ลีกนะครับกลับมาเตะกันอีกครั้งช่วงปลายเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบ ทำเอาแฟนบอลหงแดงหายใจโล่งคอเพราะมาทำให้พวกเขาได้เดินต่อเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ก่อนซีซั่น สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ต้องบอกเลยครับว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลคงเคยชินกับคำว่าปีนี้พวกเราจะลุ้นแชมป์พอท้ายซีซั่นก็จะบอกว่าซีซั่นหน้าว่ากันใหม่เพราะมันไม่เคยเข้าป้ายเป็นอันดับที่หนึ่งเหมือนทีมอื่นสักทีจัดเฉียดสุดก็คงจะเป็นเพียงแค่รองแชมป์ที่โดนแซงในท้ายซีซั่นทางในยุคของราฟาเอลเบนิเตสและก็แบรนดอนโรเจอร์จนกระทั่งมาถึงซีซั่นประวัติศาสตร์พายุที่ถาโถมพวกเขาก็ฝ่าฟันได้สำเร็จดังคำที่ว่า The End of Storm นักเตะหงแดงได้เฉลิมฉลองกันแบบสุดเหวี่ยงหลังจบเกมที่เปิดถิ่นแอนฟิลด์เอาชนะเชลซีไปอย่างสุดมันห้าประตูต่อสามจริงๆพวกเขาคว้าแชมป์ไปนานแล้วแหละครับเพียงแค่มาชู trophy นัดสุดท้ายที่เล่นในบ้านที่แอนฟิลด์เท่านั้นการฉลองแชมป์ในวันนั้นของลิเวอร์พูลอาจจะเป็นค่ำคืนแอนฟิลด์ที่เงียบเหงาเพราะว่าไม่อนุญาตให้แฟนบอลเข้าสนามแต่มันจะเป็นค่ำคืนที่ทุกคนจะจดจำอยู่ในหัวใจมากที่สุดเพราะทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรไม่ว่าจะเป็นนักเตะสตาฟโค้ชหรือแฟนบอลได้เห็นวินาทีประวัติศาสตร์กันอย่างพร้อมเพรียงในช่วงที่จอร์แดนแฮนเดอร์สันซอยเท้าชูถ้วยคว้าพรีเมียร์ลีกอังกฤษแม้ไม่ถึงร้อยแต้มแต่ทว่า เก้าสิบเก้า คะแนนก็เพียงพอแล้วในการเป็นแชมป์ลีกครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีที่แฟนบอลลิเวอร์พูลตามหามาอย่างยาวนานมันเป็นวินาทีที่สาวกเดอะคอปมีความสุขมากที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตเลยแหละครับจริงๆแล้วซีซั่นที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์นั้นนักเตะทุกคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมหากขาดใครไปสักคนหนึ่งพวกเขาอาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็เป็นได้เพราะว่าแต่ละตำแหน่งต่างก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันอาริสันเบเกอร์ช่วยทีมเก็บคลีนชีตมากถึง สิบสาม นัดจากการลงเล่น ยี่สิบเก้า นัดฟานไดลงเล่นครบทั้ง สามสิบแปด นัดเป็นภูผาน้ำแข็งคนสำคัญที่ช่วยหงแดงคว้าแชมป์เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกับแอนดรูโรบสันช่วยกันแอสซิสต์รวมกันถึง ยี่สิบห้า เม็ดจอร์แดนแฮนเดอร์สันที่เล่นได้อย่างโดดเด่นจนแฟนๆโหวตให้เป็นนักเตะแห่งปีหรือซาดิโอมาเน่ที่ยิงไปถึง สิบแปด ประตูในปีนั้นและก็เป็นประตูชัยพาทีมเก็บ สาม แต้มไปหลายต่อหลายเกมอย่างมากแต่กระนั้นนะครับผมบุคคลสำคัญที่มีส่วนร่วมให้กับลิเวอร์พูลเป็นกอบเป็นกำคงจะหนีไม่พ้นโมฮัมเหม็ดซาลาห์กองหน้าอียิปต์คิงที่ซันโวในซีซั่นนั้นไป สิบเก้า ประตูมีทั้งยิงใส่เรือใบสีฟ้าแมนยูอาร์เซนอลสเปอร์แทบจะเป็น Big Six ทั้งหมดรวมถึงยังทำแอสซิสต์ให้กับเพื่อนๆพังตะข่ายได้มากมายถึง สิบ ครั้งนับว่าผลงานในซีซั่นนั้นซาลาห์โดดเด่นเอามากๆและไม่มีวันลืมกันเลยล่ะครับ และนี่คือขอบสนาม STORY หากดูแล้วดีดีโปรดขยี้นิ้วไปที่ปุ่มไลค์ด้วยนะจ๊ะ เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง